ครอบครัวสมิธกำลังจัดงานปาร์ตี้คริสต์มาสอยู่ พวกเขาถ่ายรูปครอบครัวกันด้วย คุณเห็นปลา ถุงมือ และไข่ในภาพนี้ไหม ตรงนี้ไง ลีอาเป็นเจ้าของร้านขายสัตว์เลี้ยง เธอนำกรงที่มีลูกสุนัขตัวใหม่ห้าตัวมาวางไว้บนโต๊ะ และไปที่ห้องเก็บของเพื่อหยิบอาหารสุนัข ผ่านไปไม่กี่นาทีเธอก็กลับมา และพบว่ามีลูกสุนัขตัวหนึ่งหายไป มันแปลกมาก เพราะกรงล็อกไว้อยู่ ลีอาสอบถามคนสามคน ลูกค้าที่ชื่อว่าโรสแมรี่กล่าวว่า ฉันมาที่นี่เพื่อเลือกของเล่นให้แมวของฉันน่ะ ฉันไม่เห็นลูกสุนัขเลยด้วยซ้ำ มาร์คพนักงานขายพูดว่า ผมไม่รู้ว่าลูกสุนัขอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีใครซื้ออะไรเลยตอนที่คุณไม่อยู่อ่ะ ผมเดาว่ามีคนขโมยลูกสุนัขไป ส่วนแฟรงค์คนทำความสะอาดพูดว่า ขอโทษนะครับ ผมกำลังกำจัดสาหร่ายในตู้ปลา ก็เลยไม่ได้หันไปมองรอบๆ ใครโกหก แฟรงค์ ตู้ปลาดูไม่เหมือนเพิ่งทำความสะอาดเลยนะ คุณหาแมวในหมู่สุนัขเหล่านี้เจอไหม อยู่ตรงนี้ไง ลองดูภาพนี้ คุณหาหน้าที่ไม่เข้าพวกเจอไหม หน้านี้มีคิ้วแตกต่างจากหน้าอื่น นักสืบสมิธได้รับโทรศัพท์จากคอนเสิร์ต มีคนบุกเข้าไปในห้องแต่งตัวและขโมยฟลุตโบราณราคาแพงมาก สมิธไปยังที่เกิดเหตุทันที ไม่มีใครออกจากอาคารตั้งแต่เกิดเหตุ ดังนั้นหน้าที่ของเขาก็คือการตามหาคนร้ายให้เร็วที่สุด สมิธได้ทำการสอบถามพยานสามคน คาซันดรานักร้องโอเปร่ากล่าวว่า ฉันก็มัวแต่คุยกับนักข่าวในลาวส์อยู่ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องแต่งตัว มันอยู่ไม่ไกล เชสเตอร์รปภกล่าวว่า วันนี้ผมไม่เห็นใครหน้าใหม่เข้ามาในอาคารเลย ส่วนเบียงกานักเปียโนกล่าวว่า ฉันกำลังคุยโทรศัพท์กับสามีอยู่ เขาตัดสินใจไม่มาคอนเสิร์ตของฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ใครเป็นขโมย คาซันดรา ฟลุตถูกซ่อนอยู่ในดอกไม้ที่เธอกำลังถืออยู่ในมือ ผู้หญิงสามคนนี้ดูเหมือนกันมาก แต่หนึ่งในนั้นแตกต่างออกไป คุณรู้ไหมคนไหน ผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางมีสีลิปสติกที่แตกต่างออกไป ลองดูภาพคนเหล่านี้อยู่ด้วยกันสิ มีคู่รักสามคู่ในหมู่พวกเขา แต่ละคู่ประกอบด้วยผู้หญิงและผู้ชาย คุณรู้ไหม ใครคู่กับใคร คนสองคนทางขวาค่อนข้างดูผ่อนคลายเวลาอยู่ด้วยกันและไม่สนใจคนอื่นๆนัก ดังนั้นฉันขอเดิมพันว่าพวกเขาเป็นคู่รักกัน นักจิตวิทยาบอกว่าเรามักจะหันไปหาคนที่เราชอบมากที่สุดในกลุ่ม หญิงสาวผมสีเข้มและชายหนุ่มผมสีแดงต่างหันหน้าเข้าหากัน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเป็นคู่รักคู่ที่สองแน่ๆ ส่วนสาวผมบลอนด์กำลังออกเดทกับผู้ชายทางด้านซ้าย นี่คือสัปดาห์แรกของภาคเรียน ไมค์มาถึงหอพักของวิทยาลัย เขาเอาแซนด์วิชไก่ที่คุณยายทำใส่ในตู้เย็นแล้วออกไปเรียน ตอนเย็นไมค์กลับมาเปิดตู้เย็นแล้วพบว่าแซนด์วิชของเขาหายไปหมดเลย เขาใช้ตู้เย็นนี้ร่วมกับผู้ชายอีกสามคน แต่พวกเขาสาบานได้ว่าไม่ได้แตะต้องอาหารของไมค์เลย แต่ว่าไมค์ไม่เชื่อคนพวกนั้น ไมค์ถามทั้งสามคนว่าตลอดทั้งวันทำอะไรบ้าง เดฟบอกว่า ฉันปาร์ตี้กับแฟนทั้งวันน่ะ ฉันก็เลยโดดเรียน นิกพูดว่า ฉันรู้สึกไม่สบายอ่ะ ฉันก็เลยพักที่ห้องแล้วก็ดูโชว์ที่ชอบ ส่วนอีธานบอกว่า ฉันอยู่ในห้องสมุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสอบวันพรุ่งนี้อ่ะ ใครโกหก อีธาน การสอบควรมีตอนสิ้นสุดภาคการศึกษา ไม่ใช่ตอนเริ่มต้น แฮร์รี่เป็นผู้จัดการร้านขายเครื่องประดับ เขาสังเกตได้ว่าทุกเดือนต่างหูหนึ่งคู่จะหายไป แฮร์รี่สงสัยในตัวแคชเชียร์ ครั้งแรกที่เกิดเหตุ เธอได้รับการให้อภัย ครั้งที่สองเธอถูกหักเงินเดือน และครั้งที่สามแฮร์รี่ไล่เธอออก แต่ต่างหูก็ถูกขโมยไปเป็นครั้งที่สี่ เมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก แฮร์รี่ตัดสินใจดูภาพจากกล้องวงจรปิด นี่คือภาพบางส่วนที่บันทึกไว้ในเดือนพฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา และกันยา คุณเห็นอะไรน่าสงสัยบ้างหรือเปล่า ในภาพแต่ละเดือนจะมีชายใส่เฝือกคนหนึ่งอยู่เสมอ ถ้าเขาแขนหักจริงๆ เขาควรจะหายเป็นปกติได้ในหนึ่งเดือน หรือ สองถึงสาม เดือน แต่ว่านี่ห้าเดือนแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าเฝือกเป็นของปลอมและเขาเป็นขโมย ถ้างั้น เอิ่ม แฮร์รี่ควรไปขอโทษอดีตแคชเชียร์หรือเปล่า คุณคิดว่ายังไง ชีล่าเป็นเชฟในร้านอาหารสุดหรู เธอมาถึงที่ทำงานในตอนเช้า ว้าว มีคนวางช็อกโกแลตและดอกไม้ไว้ให้เธอในครัว ตอนนี้มีคนมาที่นี่แค่สามคนเท่านั้น ชีล่าก็เลยถามพวกเขา ทิลดาพนักงานทำความสะอาดพูดว่า ฉันมาถึงคนแรก ฉันทำความสะอาดห้องครัว จากนั้นก็จัดโต๊ะ ฉันไม่เห็นของขวัญอะไรเลยนะ เจคอบพนักงานเสิร์ฟพูดว่า ผมเข้าไปในร้านอาหารเมื่อสองนาทีที่แล้วอ่ะ ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็ไปคุยกับมีอา ผมยังไม่ได้เข้าครัวเลย ส่วนมีอาพนักงานต้อนรับพูดว่า ฉันมาที่นี่เมื่อสิบนาทีที่แล้ว ฉันอยู่ล็อบบี้กำลังแต่งหน้า ว่าแต่ทำไมฉันต้องเอาของขวัญมาให้คุณด้วยล่ะ ใครโกหก เจคอบเขาไม่ได้สวมผ้ากันเปื้อน นายกรีนเป็นเจ้าของอาคารอพาร์ตเมนต์ ผู้อยู่อาศัยไม่ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ทุกชนิด แต่มีคนหนึ่งบ่นว่าได้ยินเสียงแมวจากห้องข้างๆ ลองดูสองห้องนี้ คุณเดาได้ไหมว่าแมวแอบอาศัยอยู่ที่ไหน ลองดูห้องแรกสิ โซฟามีรอยข่วนด้านล่าง สิ่งนี้ไม่ใช่ร่องรอยของมนุษย์ ดังนั้นแสดงว่าแมวอาศัยอยู่ที่นี่ หลายเดือนต่อมามีคนบ่นเรื่องสุนัขเห่า นายกรีนจึงตรวจสอบห้องสองห้องที่อยู่ใกล้ๆ คุณช่วยเขาดูหน่อยได้ไหมว่าสุนัขอาศัยอยู่ที่ไหน ห้องนี้มีปลอกคอสุนัขซ่อนอยู่ในหมอน จอร์จต้องลงชื่อเข้าใช้แล็ปท็อปของแม่เพื่อลบไฟล์ที่เขาส่งมาโดยไม่ตั้งใจ เขาไม่รู้รหัสผ่าน แต่แม่ของเขามักจะทิ้งโน้ตพร้อมรหัสผ่านเอาไว้เสมอ เผื่อว่าเธอเป็นคนลืมรหัสซะเอง นี่เป็นโน้ตแผ่นเดียวที่จอร์จหาเจอ คุณช่วยเขาเดารหัสผ่านได้หรือเปล่าหัวใจสำคัญคือการนับจำนวนรูปร่างแต่ละแบบ รูปร่างแรกหมายถึง หนึ่ง รูปร่างที่สองคือ ลบสี่ รูปร่างที่สามคือ สาม และรูปร่างที่สี่คือ สอง คิมทำงานในร้านขายเสื้อผ้าสุดหรูในนิวยอร์ก ทุกอย่างที่นี่ราคาแพง และลูกค้าส่วนใหญ่ชำระเงินด้วยบัตรเครดิต แต่วันหนึ่งเธอเจอลูกค้าที่ซื้อกระเป๋า กระเป๋าสตางค์ และชุดเดรส ทั้งหมดนั่นเป็นเงิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ผู้หญิงคนนั้นตัดสินใจจ่ายเป็นเงินสด คิมปฏิเสธที่จะขายสินค้าให้กับลูกค้าคนนี้และโทรแจ้งตำรวจ ทำไมกันนะ เธอพยายามจ่ายเงินด้วยแบงค์ สองพัน ดอลลาร์ที่ไม่มีอยู่จริง แอนนาชนะการแข่งขันในเกมโชว์และได้ของขวัญสุดพิเศษ สาม อย่างนี้ กระเป๋าเงินจีวองชี แว่นกันแดดชาแนล และรถสปอร์ตเฟอร์รารี่ และนี่คือสิ่งที่เธอต้องทำ เธอต้องเลือกของขวัญระหว่างของแท้กับของปลอม พร้อมช่วยเธอเลือกรางวัลที่เป็นของแท้แล้วหรือยัง นี่คือกระเป๋าสองใบ ว่าไงล่ะ อันไหนเป็นของปลอมโลโก้ที่สองไม่ใช่ของแท้ ตอนนี้มีแว่นกันแดดที่ดูเหมือนกันสองอัน แต่มีเพียงอันเดียวเท่านั้นที่เป็นชาแนลของแท้ อันไหนกันนะ เฉพาะอันนี้เท่านั้นที่โลโก้ถูกต้อง มาดูกันว่าคุณจะเลือกกุญแจรถเฟอร์รารี่ของแท้ได้ถูกต้องไหม มันคืออันนี้ แซมเป็นเจ้าของร้านส่งดอกไม้ เขามาถึงที่ทำงานหลังอาหารกลางวัน และพบว่าดอกลิลลี่สีขาวที่แพงที่สุดถูกฉีกเป็นชิ้นๆ มีเพียงสี่คนเท่านั้นที่ทำงานที่นี่กับแซม เขาจึงสอบถามคนเหล่านั้น เอมม่าพนักงานขายกล่าวว่า ฉันกำลังคุยโทรศัพท์กับลูกค้าอยู่ เขาอยากได้กุหลาบแดงแทนกุหลาบขาว เจฟ คนขายดอกไม้เล่าว่า ผมกำลังทานอาหารกลางวันอยู่ผมไม่แน่ใจว่าได้ล็อกห้องเก็บของก่อนออกมาไหม ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำอ่ะ ฟิลพนักงานส่งของบอกว่า ผมเพิ่งกลับมาจากส่งของอ่ะ ผมไม่เห็นดอกลิลลี่ แล้วก็ไม่ได้ส่งมันมาหลายสัปดาห์แล้วนะ ส่วนโรสผู้จัดการฝ่ายโซเชียลมีเดียกล่าวว่า ฉันกำลังง่วนอยู่กับการแก้ไขภาพสำหรับลงโซเชียลมีเดีย ใครโกหก ก็นะ มีช่อดอกลิลลี่อยู่ในตะกร้าจักรยานของฟิล เขาคือคนโกหก